Who is the Loved One? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger, to Allah is our return. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการดีสลาตัน ณ แดนใต้ทีวีภูมิภาคของ ThaiPBS พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับรายการของเรานั้นนำเสนอเรื่องราวของเดือนรอมฎอนมาโดยตลอดนะครับนี่ก็ก้าวเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 แล้วของเดือนรอมฎอนอันประเสริฐซึ่งถือว่าเดินทางผ่านครึ่งทางมาแล้วครับเดือนรอมฎอนนั้นมุสลิมทั่วโลกจะเชื่อว่าเป็นเดือนของการทำความดีและใครก็ตามที่ทำความดีในเดือนนี้จะได้รับผลตอบแทนเป็นทวีคูณทีเดียวนะครับเช่นเดียวกันครับหากว่าทำความชั่วก็จะได้รับโทษทัณฑ์เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน มุสลิมนั้นจะเชื่อว่าประตูสวรรค์จะได้รับการเปิดในเดือนรอมฎอนและประตูนรกจะปิดลงครับชัยฏอนมารร้ายจะถูกล่ามโซ่และหากผู้ใดก็แล้วแต่ที่สำนึกผิดต่อการทำบาปก็จะได้รับการยอมรับด้วย
الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر.
สถานที่ที่เรามาถ่ายทำรายการกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็น่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับที่นี่คือมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีครับยามค่ำคืนของที่นี่นั้นจะมีพี่น้องมุสลิมนับหมื่นคนทีเดียวนะครับมารวมตัวกันเพื่อที่จะละหมาดตะเราะเวห์และที่น่าสังเกตก็คือว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานั้นจะมีผู้คนวัยหนุ่มสาวเดินทางเข้ามาละหมาดเพิ่มมากขึ้นผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับอิหมัมประจำมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีถึงคุณค่าของค่ำคืนแห่งเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้ครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือฮายียะโกบรายมานีอิหมัมประจำมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อิหมัมครับทราบมาว่าในแต่ละค่ำคืนของเดือนรอมฎอนเนี่ยมีพี่น้องมุสลิมมาละหมาดที่นี่มากมายเหลือเกินใช่ไหมครับ
ครับก็คงเป็นจำนวนหมื่นนะหมื่นขึ้นไปนะครับ ก็น่าชื่นใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งและทุกๆปีจะมีน้องๆเยาวชนเนี่ยคนรุ่นใหม่มาละหมาดกันเยอะ นะครับมันมีผล ที่ว่าในเมื่อเยาวชนเข้ามัสยิดเยอะน่ะมันถึงอะไรมันเป็นลางบอกเหตุอะไรหลายๆอย่างกับการที่จะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ความไม่สงบตรงนี้ครับ
ครับ ครับการละหมาดในยามค่ำคืนของเดือนรอมฎอนหรือเราเรียกว่าละหมาดตารอเวะห์เนี่ยคืออะไรครับ
ตะรอวีห์มาจากคำว่าตะรวียะห์ตะรวียะห์แปลว่าละหมาดแล้วก็หยุดพักน่ะ มันจะต้องมีการพักละหมาดได้4 รอกาตก็จะมีการพักแล้วก็จะมีละหมาดเฉพาะในเดือนรอมฎอนเท่านั้นในเดือนอื่นจะไม่มีเดือนอื่นก็จะมีลักษณะการละหมาดกิยามุลไล
ครับ
กิยามุลไลก็คือละหมาดในยามค่ำคืนคือทับศัพท์นะทับศัพท์ส่วนกิยามุรอมฎอนก็คือการละหมาดตะรอวีห์ก็จำนวนรอกาตก็สุดแล้วแต่นะครับนะแล้วแต่ถนัดแล้วกันนะแต่มัสยิดกลางปัตตานีละหมาด20
อืม
รอกาตรวมไปถึงวิติรอีก3 รอกาตก็เป็น23
อ
รอืกาตก็ใช้เวลาก็ร่วม2
ม
ชั่วโมงละหมาดกัน
จุดหมายสำคัญหรือเป้าหมายของการละหมาดตารอเวะห์นี่คืออะไรครับ
เป้าหมายชัดเจนก็คือเป็นการจงรักภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้านะครับเป็นการแสดงความรักแสดงความจงรักภักดีต่อพระเจ้าเป็นการแสดงความตออัตนะครับแล้วก็ คือเป็นอิบาดะลลอฮ์นะ
อืม
คือเดือนอื่นมันไม่มีอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเดือนอื่นมีเฉพาะในเดือนนี้เราจะไปขยันสุดขีดเจออีก12อีก11เดือนน่ะมันคงเป็นไปไม่ได้มันไม่มี
ครับ
มันจะมีเฉพาะในเดือนรอมฎอนมาถึงจะเห็นชัดเจนนั้นในเดือนรอมฎอนค่อนข้างพี่น้องมุสลิมค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นในเรื่องของการประกอบศาสนกิจตรงนี้ครับ
การรวมตัวกันมากมายอย่างนี้เนี่ยมีนัยยะทางความหมายอะไรแฝงไว้บ้างครับ
คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมพูดประเด็นถึงเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
หันเข้าสู่มัสยิดเนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงอะไรอะไรมันคงจะดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่มีการขับเคลื่อนเนี่ยถือว่าเป็นพลังที่มีความสำคัญมากเลยโดยเฉพาะเยาวชนมุสลิมคนรุ่นใหม่ ผมคงให้เครดิตกับเยาวชนมาก ค่อนข้างจะให้เปอร์เซ็นต์สูงมากกับเยาวชน
กิจกรรมที่สำคัญนอกเหนือจากการละหมาดตารอเวะห์ในเดือนรอมฎอนของการถือศีลอดเนี่ยต้องทำอะไรบ้างครับ
ก็ในเรื่องของการถือศีลอดชัดเจนช่วงเย็นเราจะมีพี่น้องมาร่วมละศีลอดก็เป็นจำนวนหลายร้อยคนนะครับโดยเฉพาะเด็กยากจนเด็กกำพร้าเด็กอนาถาเราก็มาร่วมกันละศีลอดที่นี่เยอะแล้วก็ในกิจกรรมที่พี่น้องมาประกอบศาสนกิจก็จะมีการในช่วงกลางวันจะมีเห็นนะมีการทบทวนพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ
จริงๆเดือนรอมฎอนก็ชัดเจนนะครับที่อัลลอฮ์บอกว่าชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานฮุดัลลินนัสวะบัยยินาติมินัลฮุดาวัลฟุรกอน
ครับ
เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้ถูกประทานลงมาเพื่อเป็นทางนำแก่มนุษย์และเป็นการจำแนกแยกแยะระหว่าง สิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิดชัดเจนนะแต่ฉะนั้นที่สุดก็คือการทบทวนอัลกุรอานเนี่ย
ครับ
มาเลกาจะลงมาทบทวนอัลกุรอานสมัยที่ท่านนบียังมีชีวิตอยู่ จะลงมาบ่อยโดยเฉพาะอย่างนี้ในช่วงท้ายก่อนที่นบีจะเสียชีวิตเนี่ย มาเลกาจะลงมาถึงสองครั้งสองครั้งท่านศาสดาได้เปรียบเทียบนะในเรื่องของการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน เปรียบประดุจดังเวลาเราอยู่บนโลกนี้
ครับ
ช่วงเวลากำลังเราทำงานจนเหน็ดเหนื่อยจนเหงื่อไหลไกลย้อย
อืม ครับ
มันก็มีกลิ่นบ้างกลิ่นตัวแก่อะไรเราก็จะไปชำระร่างกายด้วยการที่ไปอาบน้ำ
อืม
ชำระร่างกายและเกิดความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา ก็เหมือนกับคนที่มีรูฮานีจิตใจที่ไม่ค่อยดี
ครับ
ใช้ไปนานๆมันก็ต้องมีบ้างเรื่องอิจฉาริษยาเรื่องคิดไม่ดีคิดไม่ดีต่ออะไรต่อมีอะไรมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันเราต้องต่อสู้กับซาตานมารร้ายใช่ไหม
<chuckles> ครับ อืม
เราต้องไปชำระกับอะไรเอาอัลกุรอานกุรอานเนี่ยจะเป็นยาบำบัดหรือจะเป็น
อืม เป็นการบำบัดขัดเกลา
ใช่มันจะไปรักษาจะไป ทำความสะอาด ก็บอกรูฮานีของเราวิญญาณของเราให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ตลอดไป
ครับ ครับบทบาทของมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีต่อการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ยนอกเหนือจากการละหมาดตะเราะเวห์แล้วยังมีบทบาทอื่นๆอีกไหมครับ
การรณรงค์ฮะรณรงค์ให้คนโดยเฉพาะเยาวชนนะคนรุ่นใหม่ ให้ประกอบแต่คุณงามความดีผมจะใช้คำว่ามันไม่มีเดือนไหนอีกแล้วที่อัลลอฮ์จะให้โอกาสถึงขนาดนี้
ครับ
อัลลอฮ์เปิดประตูสวรรค์นะ
อืม
ประตูนรกปิด และไซตานถูกจองจำระมั่น จองจำล่ามโซ่
ครับ
ไซตานก็คือถ้าพุทธก็คือกิเลสนี่แหละ <laughs> ถูกจองจำและถ้าหากว่าเรายังทำไม่ดีในเดือนนี้แสดงว่าเราทำความชั่วโดยสมัครใจแล้ว เดือนทั่วไปเราอาจจะไปโทษตัวชัยฏานว่าเอ๊ะตัวชัยฏานมาล่อลวงเรา
อืม
แต่เดือนนี้จะไปโทษไม่ได้แล้วนะต้องโทษตัวเราเองแล้วล่ะทีนี้จะทำยังไงในเมื่อ พระเจ้าให้โอกาสกับเราอย่างนี้ให้การ์ดทองให้การ์ดพิเศษให้โบนัสถึงขนาดนี้คุณทำความดีทำสุนัตเนี่ย
ครับ อืม
นะคุณได้ผลบุญเท่ากับทำวาญิบคุณทำวาญิบจะได้ผลบุญเท่ากับ70 ถึง 700 เท่าตัว
อืม
คุณทำอะไรก็ตามถ้าเป็นความดีมันเป็นผลบุญมากมายมหาศาล คุณจะไม่ทำอีกเหรอ ถ้าเกิดว่าคุณยังทำความไม่ดีแสดงว่าคุณกำลังปฏิเสธ
ครับ ครับ
ผมใช้ว่ากำลังปฏิเสธความหวังดีของพระเจ้า
อืมครับ
ปฏิเสธความหวังดีของศาสดา และคุณจะประกาศตัวเองว่าคุณเป็นมุสลิมผมว่า คุณไม่อายตัวเอง
อืมครับ
ดังนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่เราจะต้องทำดี
ครับ
คุณอย่าไปประกาศบอกว่าฉันจะทำดีฉันจะทำในสิ่งที่ไม่ดีในเมื่อเป็นเดือนรอมฎอนเดือนรอมฎอนอัลมุบารักมุบารักแปลว่าบารักัต
ครับ
บารักัตก็คือความดี
อืม
ถ้าไปทำความชั่วมันไม่เกิดบารักัต
ครับ
เพราะฉะนั้นผมวิงวอนนะครับใครที่คิดไม่ดี ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะถามว่าคนที่คิดไม่ดีก็ไม่เคยเห็นความสำคัญของเดือนรอมฎอนอยู่แล้ว
ครับ
คนถ้าคิดไม่ดีต่อชาติบ้านเมืองก็ไม่เคยคิดว่าเดือนรอมฎอนสำคัญยังไงไม่ได้อยู่ในหัวของเขาหรอก เขาก็ต้องการที่จะ ทำลายหรือทำร้ายเท่านั้นแหละ
ครับ
นะนบีบอกว่าลาดอรอวะลาดิรอรอ
อืม
นบีบอกว่าเจ้าอย่าสร้างความเสียหายเกิดขึ้นต่อตัวเองและก็ผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนนี้ เราไม่ให้เกียรติกันนั้นหรือ นะ เราเป็นสรรพสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าสร้างมา มาเลาอิกะฮ์ยังให้เกียรติเราเลย ในเมื่อพระเจ้าให้เกียรติเราสรรพสิ่งทั้งหลายบนโลกนี้ให้เกียรติมนุษย์นะ เราจะไม่ให้เกียรติตัวเอง กันนั้นหรือ
ครับ
เรากำลังทำลายตัวเอง ไปหลงเชื่อตัวมารที่ยั่วยุตัวเราทั้งที่เขาก็ไม่ได้หวังดีกับเราถามว่าตัวชัยฏอนไม่เคยหวังดีอะไรกับเราเลย ทั้งอุตส่าห์ทั้งรังเกียจเราทั้งหยามเหยียดดูถูกเหยียดหยามมนุษย์สารพัด
ครับ อืม
และเรายังจะไปเชื่อคนจะไปเชื่อไอ้ ชัยฏอนอีกเหรอ
ครับ
นะครับนะหันมาทำความดีในเดือนนี้เถอะ
อืมนี่คือเดือนอันประเสริฐ
เดือนอันประเสริฐ
เดือนแห่งการทำความดี
แห่งการทำความดี
จะมีหนึ่งค่ำคืนใช่ไหมครับที่ถือว่ามีความสำคัญมากของเดือนรอมฎอนเนี่ย
เป็นไฮไลท์อ่ะเป็นไฮไลท์
ไฮไลท์ครับ
เป็นไลลาตุลกอดัรเป็นค่ำคืนแห่งความมหาประเสริฐ
ครับ อืม
ซึ่งถ้าใครทำความดีในวันนี้ในค่ำคืนนี้ประจวบเหมาะกันพอดี
ครับ
จะได้ผลบุญเทียบเท่ากับเราทำความดีถึง83ปีกับอีก4เดือน
อืม
อัลลอฮ์ ชั่วชีวิตเราจะถึงหรือเปล่าผมจะถึง80 ก็ยังไม่รู้
อันนี้ ยิ่งใหญ่มากเลย
นี่ความรักความเมตตาเราะห์มะตัลลิลอาลามินอัลลอฮ์ทรงประทานความรักความเมตตาแก่ปวงบ่าวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่สุดยอดแล้วนี่สุดยอดเลยนะครับมันไม่มีนะครับนี่คือว่าเขาบอกว่าแม้กระทั่งประวัติศาสตร์ถ้าเราได้อ่านได้ศึกษาในบันทึกประวัติศาสตร์อิสลามเนี่ย
ครับ
บรรดานบีองค์ก่อนๆก็อยากจะเกิดมาเป็นอุมมะห์เกิดมาเป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งสิ้นเพราะอะไรครับ
อืม ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
เพราะนี่สิทธิพิเศษเลยล่ะเนี่ยใครอยากจะดูทำดีคืนเดียวได้83 84ปี
อืม เป็นโพรโมชัน
โอ้โหสุดยอดอยู่แล้วและเราจะไม่ทำเลย
ครับ
ในเดือนรอมฎอนเนี่ยถือว่าถ้าในเดือนนี้ในเฉพาะ10วันสุดท้าย ที่เข้ามาอิอติกาฟกันนะอิอติกาฟคือเป็นการมาพักจิตใจมาทำใจให้สงบมาทบทวนตัวเองตัวเองได้ทำอะไรไปบ้างไปชาร์จแบตดีกว่านะ
<chuckles>
มาชาร์จแบตให้ไฟเต็มที่
ครับ
เมื่อแบตเตอรี่เราเต็มที่เนี่ย เพื่อที่จะไปใช้ ในเดือนอีก11เดือนต่อไปนะเราต้องไปต่อสู้เดือนนี้เราไม่ค่อยสู้กับซาตานเท่าไหร่แล้ว
ครับ
เดือนหน้าสิพอเปิดโอกาสปั๊บมันจะมาล่อลวงต่อไปเพราะฉะนั้นแบตตัวนี้ชาร์จให้มันเต็มละนะครับพยายามทบทวนอัลกุรอานมากๆอิสติฆฟาร์ สำนึกผิดต่อพระผู้เป็นเจ้ามากๆนะครับอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมไม่ได้ทำอะไรก็ซิกรุลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้มากๆรำลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าให้มากๆทำอะไรที่เป็นความดีขอให้ทำก็แล้วกันไม่มีขีดจำกัดนะครับอย่าไปจำกัดจำนวนแล้วกันแต่ไปกับจำนวนถ้าจะทำเพียงเท่านี้เราอาจจะทำมากกว่านี้ก็ได้นะครับนะรอมฎอนอย่าไปจำกัดนะทำไปเถอะนะครับทำให้มากเถิดที่จะมากได้และพระเจ้าจะเป็นผู้ตอบแทนเรา
ครับ อืม
คืนวันศุกร์ถือว่าเป็นซัยยิดุลอายามถือว่าเป็นนายของคืนทั้งหลายนะ
ครับ
ก็คืนวันศุกร์เนี่ยในรอบสัปดาห์ทีนี้ก็เราก็จะทำแล้วก็ ชะฮูชูฮุดในเดือนรอมฎอนด้วยเป็นเดือนที่มีความประเสริฐสุดเนี่ยเราก็จะทำความดีกันละหมาดสะอาดละหมาดฮัจญ์
ครับ
ช่วงเวลาหนึ่งก็จะขาละหมาดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในพระโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ
อืม
ครบ60 พรรษาในปีนี้ แล้วก็กิจกรรมหนึ่งที่พระองค์ท่านได้สนับสนุนเต็มที่ก็คือเรื่องของการทดสอบการเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศซึ่งในประเทศไทยก็ชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระบรมมีที่นี่ที่เดียวนะครับ
อืมครับ
ก็ท่านก็จะได้เสด็จมาทุกปีมาพระราชทานรางวัลก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่มีต่อเหล่าประสบนิกรชาวไทยมุสลิมตรงนี้
ผมอยากจะถามความรู้สึกของอิหม่ามบ้างนะครับว่าในฐานะที่เป็นอิหม่ามของมัสยิดกลางปัตตานีแห่งนี้มาหลายปีแล้ว
อือฮึ อือฮึ ครับผม
ได้เห็นการรวมตัวของคนในรุ่นวัยหนุ่มสาว
อือฮึ
หรือคนในรุ่นอื่นๆเนี่ยที่มาละหมาดตะเราะเวะห์กันมากมายมหาศาลขนาดนี้เนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
อือฮึ อือฮึ ก็อุ่นใจนะภูมิใจอย่างน้อยที่สุดก็คือ ได้เห็นคนรุ่นใหม่ หันเข้าสู่ทางธรรมเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆ <laughs> ส่วนใหญ่คนจะเข้าทางธรรมส่วนใหญ่จะเข้ามัสยิดคนอายุ80คนจะเข้าโรงอ่ะนะคนไข้จะเข้าฝั่งอยู่แล้วไม้ใกล้ฝั่งอ่ะ
ใช่ใช่
แต่ปรากฏว่าคนหนุ่มสาวก็มามัสยิดมากๆนะครับนะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ตักเตือนแนะนำเชิญชวนก็ได้ผล
อืม
นะครับ เพียงแต่ผมเอ่ยว่าการทำบุญที่ประเสริฐที่สุดต้องทำบุญในเดือนรอมฎอนก็ทุกคนก็อยากจะทำบุญ เราไม่มีการบังคับไม่มีไฟบังคับนะพูดอย่างเดียวมาเลย อยากให้ช่วยกันอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมากๆนะครับ ทุกคนอ่านมันไม่ใช่ได้กับผมนะได้กับพี่น้อง
ครับ
กลับไปทราบไป บางครั้งเนี่ยลูกคุณแม่บางคนอ่านกุรอานไม่คล่อง
อืม
ลูกที่เรียนกุรอานที่นี่กลับไปสอนแม่อ่านเปิดกุรอานอัลลอฮ์เป็นภาพมันเป็นภาพที่น่ารักมากอ่ะ มันเป็นภาพที่น่าภูมิใจมากเลย
ฟังแล้วซาบซึ้งมากเลย
ลูกไปสอนแม่
ครับ
ให้มาอ่านกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺอักบัรมันเป็นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ผมถึงบอกว่า พลังขับเคลื่อนของเยาวชนเนี่ยสำคัญมากสำคัญมากแล้วก็มีผลนะและจูงพ่อมาละหมาดพ่อไม่เคยมามัสยิดก็ปรากฏว่าลูกจูงพ่อมาละหมาด บางครั้งมาทั้งครอบครัวมาคันรถมาอะไรต่อไม่อะไรภาพเหล่านี้มันหาดูได้ยากเหลือเกิน ในสังคมปัจจุบันนี้โดยเฉพาะสังคมสามจังหวัดชายแดนนะครับแต่จริงๆอยู่ในท่ามกลางสถานการณ์ความไม่สงบมันก็ยังมีนะยังมีเดือนนี้ที่เรามาร่วมกันทำความดี เราอะไรมันจะเกิดขึ้น อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดขอให้เรายึดมั่นในพระผู้เป็นเจ้านะเรามั่นคงในพระผู้เป็นเจ้านะครับทำความดีต่อไปนะครับนะก็หวังวิงวอนขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าแล้วกันครับอยากให้เหตุการณ์บ้านเราก็ กลับคืนสู่ปกติให้เร็วที่สุดเท่าที่จะมากได้เท่าที่จะเร็วได้อย่างน้อยที่สุดก็คือนี่ก็อาเซียนก็จะมาถึงอีก3 ปีแล้วนะครับบ้านเรายังไม่จบเลย ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแต่ก็พยายามขอดุอาทุกคืนนะอยากให้บ้านเมืองเราก็เกิดความสงบนะครับเราจะได้อยู่อย่างมีความสุขมีความสงบสุขมีความสันติสุขเหมือนเมื่อครั้งในอดีตที่เราเคยอยู่ด้วยกัน
ครับวันนี้ต้องขอบคุณอิหม่ามมากนะครับที่มาเปิดพื้นที่สื่อสารในรายการดีสลาตัน
ญะซากัลลอฮ์
ณ แดนใต้พูดคุยกับเราทำให้เราได้รู้และซาบซึ้งถึงความสำคัญของค่ำคืนแห่งเดือนรอมฎอน
ครับผมเช่นเดียวกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ขอบคุณมากครับ วะอะลัยกุม ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมตรงนี้นะครับเป็นบรรยากาศของการละศีลอดร่วมกันของพี่น้องมุสลิมที่มีอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีครับทุกเย็นพวกเขาจะมารวมตัวกันนอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีผู้คนที่เดินทางไกลมาจากพื้นที่อื่นๆก็มาร่วมละศีลอดที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันกรรมการของมัสยิดที่นี่นั้นนะครับมีนโยบายที่จะแจกจ่ายอาหารไปให้กับพี่น้องที่เป็นคนยากจนหรือเด็กที่เป็นเด็กกำพร้านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะไปร่วมละศีลอดกับพี่น้องที่นี่ก่อนนะครับ
Ramadan, Ramadan, Welcome holy month Ramadan. أهلا.
คนเดินทางครับคนเดินทางที่ว่าเพราะว่าพอเรา ละศีลอดเสร็จก็ได้ละหมาดร่วมกับคนอื่นๆด้วย ได้ยุมอัตกับเพื่อน
เป็นใจเดียวกันนะ กินอาหารร่วมกัน
ดีครับมีความสนิทสนมเป็นกันเองเราไม่เลือกไม่แบ่งชั้น ใครมาก็เรียกมารับประทานด้วยกัน
أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد والرب تواب.
หลังจากร่วมกันละศีลอดกับพี่น้องที่นี่แล้วนะครับพี่น้องบอกว่าผมนั้นอยู่ในฐานะของแขกผู้มาเยือนดังนั้นใครก็แล้วแต่ที่มาเยือนเขาก็จะต้อนรับด้วยการเชิญชวนมาละศีลอดร่วมกันด้วยมิตรไมตรีครับและหลังจากนั้นแล้วก็ได้ร่วมกันละหมาดมักริบครับ หลังจากละหมาดมักริบเสร็จแล้วหลายคนก็ศึกษาพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับแล้วก็มารอเตรียมพร้อมที่จะละหมาดอย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังผมตรงนี้นะครับมีพี่น้องมุสลิมีนก็คือผู้ชายและมุสลิมะก็คือผู้หญิงเดินทางมารวมตัวกันมากมายนับหมื่นคนนะครับพี่น้องที่เป็นผู้หญิงนั้นก็จะแต่งกายในชุดละหมาดและพี่น้องที่เป็นผู้ชายก็แต่งกายอย่างเหมือนผมอย่างนี้ฮะนุ่งสโรงมาพร้อมที่จะเข้าสู่การละหมาดอีชาหลังจากนั้นแล้วก็จะต่อด้วยการละหมาดตะเราะเวห์ครับ
Ramadan, Ramadan, welcome home.
ทุกค่ำคืนในเดือนรอมฎอน พี่น้องมุสลิมทั้งชายและหญิงในจังหวัดปัตตานีนับหมื่นคนจะเดินทางไปมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีเพื่อเข้าร่วมการละหมาดตะเราะเวห์หลังจากที่ได้ถือศีลอดกันมาตลอดทั้งวัน
Ya tu mari sini nampak orang ramai tu rasa baik tek, rasa suka hati tak?
Oh, ramai. Dekat-dekat dengan Mekah. Dekat-dekat dengan Mekah.
Suka, rasa suka hati pengaduk Mekah.
Suka hati, rasa tak mau kelik nak duduk sini dah.
<laughs>
ตั้งแต่เริ่มปซเนี่ย มาตุกแล้ว
ได้ทำให้เราได้เกิดความ ศรัทธาเพิ่มขึ้นนะฮะศรัทธารู้สึกว่ามันเดือนนี้เป็นเดือนที่ประเสริฐอยู่แล้ว
Nak mari lah, tak harap pula.
Nak mari pula, insya-Allah kita hati. Insya-Allah kita hati nak mari.
บางคนเขาใฝ่ฝันเขาอยากจะมาละหมาดที่นี่ มันเป็นมัสยิดที่แบบว่า
ใครๆก็อยากมา
ใครๆเขาก็อยากมา
การละหมาดตะเราะเวะห์ คือการละหมาดในยามค่ำคืนของเดือนรอมฎอน หลังถือศีลอด เพื่อเป็นการขออภัยโทษในบาปที่ได้กระทำ พร้อมทั้งชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ในเดือนรอมฎอนณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีแห่งนี้หลังจากเสร็จสิ้นการละหมาดตะเราะเวะห์แล้วพี่น้องมุสลิมที่เข้าร่วมการละหมาดยังร่วมกันขอพรให้เกิดสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นอกจากนี้ยังพบว่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมานั้นมีเยาวชนคนหนุ่มสาวเข้าร่วมละหมาดตะเราะเวะห์เพิ่มมากขึ้นทุกปีนับเป็นภาพที่สะท้อนการอยู่ในกรอบของศาสนาของเยาวชนวัยหนุ่มสาวในพื้นที่กับการละหมาดตะเราะเวะห์ค่ำคืนผลบุญแห่งเดือนรอมฎอน
เดี๋ยวนี้ ถ้าถามถึงพวกวัยรุ่นก็ส่วนใหญ่อาจจะไปทางในทางที่ผิดใช่ไหมคะแต่พอมาเห็นแบบนี้รู้สึกว่าก็ดีนะ
รู้สึกว่าคนมันเยอะกว่าที่คิดไว้มากเลยว่าเป็นครั้งแรกที่มาในรอบปีนี้เลย
ก็ ตั้งแต่เข้ามหาลัยก็มาค่ะก็ปีก่อนครั้งแรกค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับเพราะว่ามันเป็น คือการละหมาดนี่แน่นอนนะครับมันเป็นข้อบังคับของมุสลิมที่จะต้องมาละหมาดกันนะครับแล้วรู้สึกว่า พอผู้คนเนี่ยมาให้ความสำคัญกับเรื่องของศาสนาเรื่องการละหมาดเนี่ยมันทำให้เรา รู้สึกว่ามันมีค่า มันสมบูรณ์กับคำว่ามุสลิม
หลังจากการละหมาดตะเราะเวะห์ผ่านพ้นไปนะครับหลังจากนี้พี่น้องมุสลิมทุกคนจะร่วมกันสวดดุอาขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้าเพื่อพวกเขานั้นได้รับการอภัยโทษและหลุดพ้นจากบาปทั้งปวงรวมถึงได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ นี่คือทั้งหมดของรายการดีสลาตัน ณ แดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย PBS พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติชมและแนะนำรายการได้ในหลายช่องทางด้วยกันนะครับในสัปดาห์หน้าวันจันทร์ที่ 13 สิงหาคมนั้นรายการของเราจะของด 1 สัปดาห์นะครับแต่จะกลับมาพบกันอย่างแน่นอนในวันจันทร์ที่ 20 สิงหาคมนี้ลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
I was so far from you, yet to me you were always so close. I wandered lost in the dark. I closed my eyes to all the signs you put in my way. I walked every day further and further away from you. Ooh, Allah, you brought me home. I thank you with every breath I take. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah. I never thought about all the things you have given to me. I never thanked you once. I was too proud to see the truth and prostrate to you until I took the first step, and that's when you opened the doors for me. Now, Allah, I realize what I was missing by being far from you. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah.